Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ Risa ก็พาทุกหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาอีกครั้งนะคะทุกคน หลังทราบข่าวมีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ อายุ 36 ปีนะคะ เป็นชาวบ้านดอนรี ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้ ถูกรางวัลที่1นะคะ โดยมาขอพร กับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดแห่งนี้นะคะ ทุกคน ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้เลยนะคะ โดยได้ถูกรางวัลที่1ถึง12ล้านเลยนะคะทุกคน เพิ่งถูกไปเมื่องวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ โดยเจ้าตัวเล่าว่าหลังจากกราบไหว้แล้วได้เห็นอักขระที่เท้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สีเขียวของวัดสมานมิตรนะคะ ปรากฏเป็นตัวเลข 597 ค่ะทุกคน ก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ถูกรางวัลที่1 2 ใบนะคะ ก็ได้ไปขึ้นเงิน 12 ล้านมาเรียบร้อยนะคะ ก็ได้จัดผลไม้มาแก้บน 2 คันรถเป็นจำนวนเงินราวๆ 40,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นแล้ววัดใกล้เคียงวัดสมานมิตรก็คือวัดหนองจอกนะคะ ก็มีผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ ได้ถูกรางวัลที่1 6 ล้านนะคะ ทุกคนถูก1ใบ ซึ่งเป็นคนขับรถวัดนั่นเองเนาะ ซึ่งผู้ชายท่านนั้นก็ศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณเช่นกันนะคะ ทุกคน วันนี้ Risa ก็เลยพามาชมบรรยากาศภายในวัดนะคะ แต่ Risa มานี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ ทุกคน พระสงฆ์รูปหนึ่งก็ได้เล่าให้ฟังนะคะ ว่าเมื่อเช้าคนจะเยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ทุกคน มีผู้คนหลั่งไหลมาแก้บนกันเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่คนที่ถูกรางวัลที่1 12 ล้านนะคะ แต่รางวัลอื่นๆก็มีมานะคะ ทุกคน บางคนก็ถูก 400,000 600,000 500,000 อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมาแก้บนกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ สำหรับที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นพานดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็น้ำแดง แล้วก็เป็นผ้าแดงที่ ใช้สำหรับผูกนะคะ ไว้ผูกที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นทองให้ด้วยนะคะ แผ่นทองนี้นะคะ Risa ก็จะเก็บใส่กระเป๋าเงินไว้นะคะ ทุกคน สำหรับชุดเล็กนะคะ จะมีธูปกับผ้าแดงนะคะ บริจาคเงินตามศรัทธาได้เลยนะคะ อันนั้นเนาะ ส่วนชุดนี้นะคะจะเป็น 100 บาทนะคะ ทุกคน บูชา 100 บาทนะคะ จะได้แผ่นทององค์ท้าวเวสสุวรรณไปไว้บูชาด้วยนะคะ ก็จะมีกุหลาบ มีน้ำแดง แล้วก็มีผ้าแดง มีธูปนะคะ เดี๋ยว Risa ขอตัวไปไหว้ขอพรก่อนนะคะ ทุกคน แล้ว Risa จะเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันค่ะ มุมนี้ก็จะมีเสี่ยงเซียมซีแล้วก็มีปิงปองนำโชคนะคะทุกคนล้วงไหปิงปองนำโชคค่ะเสี่ยงโชคที่ลูกปิงปองนะคะจะมีเป็นตัวเลขให้นะคะ คนก็จะทยอยเข้ามาทำบุญเรื่อยๆนะคะทุกคนก็จะมีจุดให้ทำบุญหลายจุดเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็อยากให้มาสักครั้งนะคะวัดสมานมิตรนะคะทุกคน เป็นวัดดังแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมานะคะถ้ามาไม่ถูกก็แนะนำให้ตั้ง GPS มานะคะทุกคนรับรองมาถึงวัดแน่นอนค่ะ เข้ามาด้านในศาลานะคะจะมีพระสงฆ์นะคะ เราสามารถมาถวายสังฆทานจุดนี้ได้นะคะทุกคน วันนี้ Risa ก็ได้ซื้อนมมาถวายนะคะ ก็จะมีการกรวดน้ำนะคะทุกคนแล้วพระก็จะรดน้ำมนต์ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้ Risa จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า เป็นเวลาค่ำแล้วนะคะ Risa ก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะคะ Risa ก็ได้ทำบุญทุกจุดนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เก็บภาพมาฝากเนาะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ